การ ท่านเจ้าคณะตำบลทั้งสองแล้วก็กราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกรูปกราบเรียนท่านอาจารย์ปัญญา แล้วก็ ท่านผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัด คณะ ดำเนินงานจากกรมการศาสนาแล้วก็นักวิชาการวัฒนธรรม ทุกท่าน เป็นรายการสุดท้ายใกล้ๆสุดท้ายก่อนที่จะปิด อยากเมื่ออะไรยัง เห็นไปขอหลายรูปลงไปข้างล่าง อยากเมื่อแห้งๆว่าซั่นยโสต้อนรับบ่ดีบ่จังอยากเมื่อหลายแท้ ว่ามันเฮ็ดคักเติบอยู่ต้อนรับเนี่ยคืออยากเมื่อไว้ ผู้เป็นเจ้าภาพเนี่ยยังอยากให้อยู่อยู่นะคะจำวัดอีกจะคืนเนาะ จำวัดอีกจะคืนหนึ่ง พอหลวงพ่อเพิ่นเตรียมสถานที่ไว้เนี่ย ไปถูพื้นถูห้องญาติโยมอยู่ในแต่ละหม่องเนี่ย หิ้วถังน้ำถือไม้ถูพื้นไปถูไว้ท่าย่านแต่บ่มาจำวัด ดีใจหลายได้ต้อนรับ6จังหวัด5จังหวัดค่ะ วัดอยู่วัดนี้แห่งคัก ท่านเจ้าอาวาสเพิ่น ใส่ชุดโยธาเลยมาเตรียมงานนะ มื้อวานกับมื้อนี้อากาศหนาวแต่ว่าก่อนหันฮ้อนฮ้อนหลาย ก็เลยเว้ากับหลวงพ่อหลวงพี่หลายรูปอยู่ว่า เป็นหยังคือเอาฝนมานำเป็นหยังคือเอาลมมานำเอาหนาวมานำ <laughs> เพราะว่าก่อนสิจัดอบรมเนี่ย อากาศร้อนแห้งค่ะยังคิดง้ออยู่ว่าโอ้ยต้อนรับได้ดีส่ำใดน้อนะคะ แต่ว่าการต้อนรับหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัด กับหลวงพี่เนาะเพิ่นอยู่นี่ผู้เพิ่นบ่อยู่เอิ้นเพิ่นหลวงพ่อ ผู้เพิ่นอยู่เอิ้นเพิ่นหลวงพี่ว่าเพิ่นเตรียมการอย่างหนักถึงญาติโยมทาง องค์การบริหารส่วนตำบล นะ พี่น้องบ้านเขืองคำ ตื่นเต้นดีใจนะว่าสิมีการประชุมคณะสงฆ์อยู่นี่ดีใจหลาย เมื่อเช้าก็ไปเบิ่งสถานการณ์จี้เขาจี้กันหอมอยู่ไปหม่องอื่นมีแต่เพิ่นถวายโต๊ะจีนว่าซั่นมานี่ได้จี้เขาจี้กินเองอยู่ปีหน้าสิมาอีก <laughs> ก็ขอ ใน ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะครึ่งชั่วโมง ก็จะขออนุญาตทางพระคุณเจ้าทุกรูปได้สรุปผลการจัดประชุม ซึ่ง <coughs> ทางกรมการศาสนาแล้วก็ทางคณะสงฆ์จังหวัดยโสธรนะคะร่วมกับ เจ้าอาวาสวัดเขื่องคำรองเจ้าคณะอำเภอได้ ดำเนินการในงานนี้ก็ได้มีการเตรียมการมาตั้งแต่ที่ได้รับมอบภารกิจจากกรมการศาสนาให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม ซึ่ง ขั้นตอนการเตรียมการนั้นก็ตั้งแต่รับทราบนะก็ได้มีการประชุมคณะทำงานในระดับจังหวัด ซึ่ง หลวงพ่อหลวงพี่ก็คงทราบอยู่แล้วว่ายโสธรเป็นจังหวัดเล็กๆ 9 อำเภอนะ แต่ว่า สโลแกนอำเภอเลิง 9 อำเภอ 9 ขุนเขา นะ เป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์นะน่าศึกษาน่าท่องเที่ยวถ้าว่าวันนี้หลวงพ่อฉันเพลเสร็จแล้วก็ถ้ายังไม่รีบเร่ง ก็ลองเที่ยวยโสธรลองดูนะ การเตรียมการได้เตรียมการไว้มาตั้งแต่เนิ่นๆมีการประชุมมีสพอ 32 แห่งนะพยายามที่จะตั้งซึ่งตำบลมีทั้งหมด 78 ตำบลก็ได้เตรียมการ ศักยภาพก็เท่าที่หลวงพ่อหลวงพี่ได้เห็นนะว่าเตรียมการต้อนรับอย่างดียิ่งแต่ว่าก่อนอื่นก็หากขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะคะแต่ทุกภาคส่วน ยินดีต้อนรับแล้วก็เตรียมการ สำหรับการประชุมนั้น ตามภารกิจที่ได้รับมอบก็คือสรุปการดำเนินการทั้งหมดตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าก็อยากจะให้เห็นเหตุการณ์ก่อนที่จะ เริ่มกิจกรรมก็ตามที่ได้ให้ ในระดับจังหวัดนั้นจนถึง <coughs> ชั้นเพลเสร็จเรียบร้อยท่านก็ยังอยู่ฟังหมอลำกลอนในช่วงกิจกรรม ภาคกลางวัน <coughs> ซึ่งตอนเช้านั้นนะคะก็ได้มีหลวงพ่อรองเจ้าคณะภาคมาเป็นประธานโดยที่ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวต้อนรับนะคะในช่วงเช้าได้กล่าวต้อนรับก็ได้พูดถึงบรรยากาศของจังหวัดยโสธรแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากกรมการศาสนาให้มาจัดกิจกรรมที่นี่ซึ่งท่านอธิบดีก็ได้เดินทางมาด้วยตนเองให้ความสำคัญกับกิจกรรมโดยท่านผู้ว่านั้นก็ได้ให้ความสำคัญกับงานทางคณะสงฆ์มาตลอดท่านก็ได้ ภารกิจท่านมีเมื่อวานในช่วงเวลาประมาณ 10 โมงแต่ท่านก็ มอบภารกิจให้ท่านรองผู้ว่าไปแทนก็อยู่ที่นี่ จนส่งท่านอธิบดีกลับประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง ท่านอธิบดีก็อยู่ที่นี่ด้วยกันจนถึงบ่าย 2 โมงครึ่งเพราะท่านขึ้นเครื่องประมาณบ่าย 5 โมงเย็นนะ เพราะนั้นบรรยากาศเมื่อวานก็เป็นที่น่าประทับใจผู้หลักผู้ใหญ่นะให้ความสำคัญ แล้วท่านอธิบดีก็ได้รายงานถึงผลการจัดโครงการนี้นะ แล้วก็ได้บรรยายพิเศษ ต่อเนื่องไปแต่ในช่วงที่หลวงพ่อ รองเจ้าคณะภาค 10นั้นท่านได้บรรยายนะ หัวข้อที่สำคัญท่านได้พูดถึงว่า ผู้บริหารศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ทุกรูป นะควรให้ความ สำคัญควรให้ความ ทุ่มเททางด้านจิตใจจิตวิญญาณเพื่อจัดกิจกรรม ของศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ไม่ใช่ เอารูปแบบนี้ไปจัดเพื่อหา ประโยชน์ท่านก็ได้พูดอย่างนี้นะคะเมื่อวานท่านก็บอกว่า หลวงพ่อคงจะพูดแรงไปแต่ว่านั่นก็คือเพื่อที่จะ กระตุ้นเตือนแล้วก็ให้ เห็นถึงความสำคัญของการศึกษา ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์แล้วก็ท่านก็ได้ให้แนวทางมันมี ระเบียบมีกฎหมายนะรองรับทำง่ายนิดเดียวจะทำยังไงให้โกอินเตอร์ได้ท่านก็พูดอย่างนี้นะคะเมื่อวานเพราะฉะนั้นก็หวังว่าท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะคงจะนำแนวคิดที่หลวงพ่อรองเจ้าคณะภาคได้ให้นะคะได้ให้ไปแล้วหลังจากนั้นท่านอธิบดีกรมการศาสนาก็ได้บรรยายพิเศษเพิ่มเติมได้บรรยายพิเศษเมื่อวานท่าน ก็ได้ให้แนวคิดหลายอย่างนะคะแนวคิดหลายอย่างว่า มันเป็นโอกาสดีที่ กรมการศาสนานะคะได้มีโอกาสได้รับใช้งานคณะสงฆ์แล้วก็ได้มีกฎหมายมีระเบียบที่เกี่ยวข้องให้ท่านได้ดำเนินการแต่ว่ามันเจอวิกฤต วิกฤตที่ท่านพูดนั้นมีวิกฤตหลายอย่างแต่ว่าท่านบอกว่าศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นั้นสามารถแก้ไขวิกฤตได้ด้วย เอาความดีนั้นนะคะปลูกฝังให้กับเด็กและเยาวชน เพราะนั้น ท่านพูดเหมือนกับว่า คลื่นซัดฝั่งนะคะพอฟังแล้วคือคนเก่าเนี่ยท่านพูดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ทำงานแล้วอาจจะหาประโยชน์ส่วนตนเข้ามาแต่ทำยังไง จะให้เด็กเป็นคนดีเพื่อที่ประเทศชาติของเรานะสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เราเทิดทูนนับถือนะคะ เชิดชูจะยังอยู่คู่กับประเทศไทยต่อไปเพราะฉะนั้น ผู้ที่ทำไม่ดีก็ ปลูกฝังเด็กและเยาวชนที่จะเป็นอนาคตของชาติต่อไปนั้นนะคะให้เป็นคนดีของสังคมเพื่อที่จะเขาจะได้คิดได้ทำ เพื่อที่จะได้คิดได้ทำแล้วก็คิดดีทำดีนะคะในเรื่องมีระเบียบมีวินัย นะคะเพราะฉะนั้นต้องใส่ความดีเอาน้ำดีไล่น้ำเลวนะคะท่านพูดเมื่อวานเอาน้ำดีไล่น้ำเลวน้ำที่ไม่ดีน้ำเน่าน้ำเสียนั้นก็ไม่มีใครอยากดื่มอยากกินแต่น้ำดีนี้ก็คือเอาความดีสอนดีสอนในเรื่องความดีให้เด็กและเยาวชนเพื่อที่เขาจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ได้มาพัฒนาประเทศชาติของเราท่านก็พูดอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นความดีที่จะนำเข้าไป ให้เด็กนั้นนะท่านก็พูดถึงเรื่องควรที่จะมีในภูมิธรรม ภูมิเจ็ดอย่างนะใช่ไหมคะเมื่อวานท่านพูดถึงเรื่อง เรื่องธรรมชาตินะเรื่อง ธรรมชาติ เรื่องน้ำดีน้ำเสีย เรื่องธรรมบูชา แล้วก็เรื่องธรรมบุตร ธรรมทายาท นะ แล้วก็ในเรื่องธรรมศาสตร์หรือธรรมนูญในเรื่องกฎหมายเรื่องระเบียบนะ เพราะฉะนั้นคนไม่สนใจกฎหมายระเบียบแล้ว มีระเบียบกฎหมายก็ไม่ใส่ใจไม่ปฏิบัติตาม พวกนี้ก็คือวิกฤตที่จะเกิดขึ้นถ้าเราไม่ใส่ใจนะ เรื่องธรรมสังคมแล้วก็เรื่องธรรมเนียม ดิฉันก็บันทึกไว้ได้ตามที่ท่านอธิบดี แล้วก็สุดท้ายท่านก็บอกว่า ทุกอย่าง ก็คือในเรื่องสัจธรรมนะในเรื่องสัจธรรม จงทำความดีฝากความดีไว้ให้แผ่นดินนะ อย่าไปอยากได้ <coughs> อย่าไปอยากได้ภูเขา <coughs> อย่าไปอยากได้ทะเล <laughs> ถ้าไปอยู่ใกล้ทะเลก็เจอสึนามิ ถ้าไปใกล้ภูเขาหน่อย ก็ไปทำลายธรรมชาตินะท่านบรรยายได้จับใจนะฟังแล้วเมื่อวานมีหลวงพ่อหลายท่านเข้าไปทักทาย ช่วงนี้ท่าน ติดตามท่านในภาคกลางวัน บอกท่านบรรยายได้ประทับใจมาก แต่ท่านก็ออกตัวบอกว่าจะเกษียณแล้วก็พูดแรงๆสักหน่อย <laughs> สื่อ แต่ก็ดีนะคะ เพราะว่าเป็นการพัฒนาคนในระดับนโยบายนั้นไม่สนใจในเรื่องเยาวชนในเรื่องการทำความดี งบประมาณก็น้อย ก็เวลาจัดประชุมเรื่องจัดกิจกรรมโครงการงบประมาณก็ให้หาเองให้ทำเอง แต่หลายๆท่านก็บอกว่าในเรื่องคุณความดีทำความดีนั้น ให้เด็กเข้าวัดให้คนเข้าวัดให้ผู้ใหญ่เข้าวัดนั้นทางวัดก็ได้ดำเนินกิจกรรมอยู่แล้ว งบประมาณ ก็ตามศรัทธา ตามศรัทธา ถ้าทางวัดก็งบประมาณตามศรัทธา แต่ถ้าทางภาคราชการก็เบิกต้นสังกัด ส่วนใหญ่ก็บอกต้นสังมันเหี่ยวแห้งแล้วมันจะตายอยู่แล้วนะ อันนี้คือท่านอธิบดีได้ บรรยายสรุปเมื่อวาน หลังจากนั้นนะก็ ในช่วงกลางวันท่านก็ได้ไปชมกิจกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ต้องขอขอบคุณ ทางจังหวัดเจ้าภาพก็คือยโสธรที่ได้นำกิจกรรมมา จัดให้ผู้บริหารที่มาจากต่างจังหวัด แล้วก็ผู้ติดตามท่านผู้บริหารมาจากต่างจังหวัดได้ชมนะคะเป็น สิ่งที่ยโสธรได้มอบให้ท่าน หากมีสิ่งใดไม่เหมาะสมหรือขาดตกบกพร่องก็ต้องขอรับไว้นะคะเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาก็มีหมอลำกรมาด้วยเมื่อวาน หมอลำภูมิปัญญาที่เกือบจะสูญหายกำลังจะสูญหาย แล้วก็มีนิทรรศการที่ท่านอธิบดีแล้วก็ท่านผู้ว่าได้เยี่ยมชมทุกซุ้มนะคะ เป็นสิ่งที่นำมามอบนำมาถวายถึงที่ หลังจากที่ ในช่วงบ่ายนั้นก็เป็น เรื่องสื่อนะคะเรื่องสื่อ ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็ได้เรียนเชิญท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมาบรรยายในเรื่องสื่อ เนื่องจากว่าที่ผ่านๆมาทางกรมการศาสนามองว่าการมาประชุมน่าจะมีองค์ความรู้นะเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องจากท่านผู้บริหารศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ว่าขาดแคลนสื่อจะทำยังไงนะคะขาดแคลนสื่อเพราะฉะนั้นทางกรมก็ได้ให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประสานวิทยากร ก็เรื่องสื่อก็ มีหลายประเด็นที่อาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับ เรื่องสื่อเมื่อวานเห็นบอกว่า มีทางผู้บริหารศูนย์ตอบรับกันเกือบจะทุกคนนะคะเมื่อวานพออาจารย์บรรยายไปท่านผู้บริหารศูนย์ก็ตอบรับนะคะ ตอบรับ <laughs> ตอบรับค่ะก็ผงก <laughs> ศีรษะ ตอบรับ ยินดีทำตามทุกอย่าง <laughs> ยินดีทำตามทุกอย่างนะเมื่อวานแต่อย่างไรก็ตามมี PowerPoint นะคะที่ทางอาจารย์ได้ฝากไว้ถ้าเผื่อท่านผู้บริหารสนใจก็เปิดเข้ามาที่เว็บสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรก็จะลงเว็บให้แล้วพระอาจารย์ก็โหลดนำไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ในเรื่องของสื่อนั้น ท่านก็พูดถึงองค์ประกอบแต่ว่าหลักๆก็คือเป้าหมายต้องดูว่าสื่อนั้นท่านจะนำไปใช้กับใครใช้เรื่องอะไรนะอันนี้คือสิ่งสำคัญนำไปใช้กับใครวัตถุประสงค์ที่จะใช้เพื่ออะไรนะ นี่คือเป้าหมายหลักๆที่ทางอาจารย์ทีนี้เทคนิควิธีการที่จะนำไปใช้ ท่านผู้บริหารศูนย์ก็คงได้รับทราบกันไปแล้วนะคะเมื่อวาน หลังจากนั้นก็เป็นการนำเสนออภิปรายของศูนย์ต้นแบบศูนย์เครือข่าย ที่ผ่านๆมา การดำเนินงานทำอย่างไรจึงได้เป็นศูนย์ต้นแบบ ทำอย่างไรจึง ได้เป็นศูนย์เครือข่ายที่ศูนย์ต้นแบบได้คัดเลือกแล้วก็วัฒนธรรมจังหวัดได้ดำเนินการ บริหารหรือแนวทางการดำเนินงานอย่างไรจึง บริหารให้มี การจัดตั้งศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ขึ้นได้มากยโสธรก็พยายามนะในช่วงที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษก็ได้พยายามเช่นเดียวกันนะจน นำ เรื่องการจัดตั้งศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวชี้วัดนะเป็นตัวชี้วัดกปล.มาติดตามก็ได้รับความเมตตาจากทางเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ จนได้มีศูนย์ตั้งขึ้นมา160 กว่าศูนย์นะคะ แล้วในช่วงที่มาอยู่ยโสธรก็พยายามในที่ประชุมก็ได้กราบ เรียนถึง ความสำคัญนะคะก็ได้รับความเมตตาจัดตั้งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและขณะนี้ก็มีการจัดตั้งหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมในโรงเรียนแต่อย่างไรก็ตามงานทุกอย่างก็บูรณาการกันนะคะว่าศูนย์สายใยชุมชนก็อาจจะตั้งที่วัดหรือชุมชนศูนย์วันอาทิตย์ก็ตั้งที่วัดหรือองค์กรเครือข่ายอื่นส่วนหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมในโรงเรียน เพราะฉะนั้นก็คงจะมีโรงเรียนมาประสานหลวงพ่อนะคะว่าการดำเนินการนั้นเป็นอย่างไร ส่วนการดำเนินการอภิปรายของแต่ละศูนย์นั้นส่วนใหญ่นะคะเท่าที่ดิฉันได้สรุปก็ไม่พ้นเรื่องการบริหารจัดการ เรื่องคนพัฒนาคนอย่างไรให้คนมีประสิทธิภาพให้นักเรียนเข้ามาให้มีครูสอนให้มีผู้ที่สนใจให้มีประชาชนเข้าวัดแล้วก็เรื่องการบริหารงบประมาณทำอย่างไรจะได้งบประมาณเข้ามาเยอะๆทำอย่างไรจะมีงบประมาณเพียงพอทำอย่างไรจะมีงบประมาณในการจัดหาสื่อ อันนี้คือปัญหาอุปสรรคที่ทางท่านผู้บริหารศูนย์ได้นำเสนอแล้วก็ ทำอย่างไรนะคะจึงจะ ขยายผลไปอย่างต่อเนื่องและทำอย่างไรผู้บริหารศูนย์ถึงจะมีสื่อมีอินเทอร์เน็ตมีความรู้ในเรื่องเทคนิควิธีการการจัดการเรียนการสอนนะแต่ที่สำคัญก็คือเมื่อวานท่านอธิบดีท่านก็พูดว่าใครจะสร้างถนนสี่เลนผมไม่สนใจใครจะทำถนน ใต้ดินบนดินหรือสร้างอุโมงค์ก็ไม่สนใจแต่สนใจเรื่องคนนะสนใจเรื่องคนเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้บริหารว่า ในเรื่องการจัดที่ปัญหาอุปสรรคที่ท่านได้นำเสนอมานะคะจากทุกจังหวัดที่นำเสนอมานั้นก็เป็นเรื่องการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการอย่างไรจะให้คนเป็นคนดีอันนี้คือเป้าหมายหลักเท่านั้นนะคะนอกจากนั้นนะคะที่ ท่านได้นำเสนอเข้ามาเพิ่มเติมก็จะมีเรื่องการประชาสัมพันธ์ว่าทำอย่างไรจะให้เด็กและเยาวชนหรือประชาชนได้รับทราบรับรู้นะคะและก็ให้ความสนใจแต่ปัญหายโสธรก็มีนะคะที่ศรีสะเกษก็มีเท่าที่ทราบเนื่องจากว่าเคยดำรงตำแหน่งอยู่ที่ศรีสะเกษแล้วก็ยโสธรว่าบางทีท่านเจ้าอาวาส อยากจะตั้งหนึ่งตำบลหนึ่งแห่งแต่จริงๆเจ้าอาวาสนั้นอาจจะมี เพียงรูปเดียวนะคะแล้วก็ ท่านก็อายุมากแล้วนะคะอยากจะจัดตั้งแต่ก็ด้วยวัยด้วยศักยภาพนะเพราะฉะนั้นก็ยโสธรก็ดำเนินการว่าอยู่ที่ผู้บริหารศูนย์มีความพร้อมอยู่ที่ตำบลมีความพร้อมที่ใดก็ได้นะคะที่ไหนก็ได้วัดไหนก็ได้บางตำบลอาจจะมี2แห่ง3แห่ง ก็ได้เช่นเดียวกัน ไม่เน้นนะขอให้ท่านมีความพร้อม ในเรื่องประชาสัมพันธ์นะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านให้ข้อเสนอแนะมาแล้วก็ในเรื่องการทำงานร่วมกันอย่าง มีส่วนร่วม มีส่วนร่วมแต่ว่ายังไงตามความคิดนะของดิฉันว่าการทำงานอย่างมีส่วนร่วมนั้น ทุกคนที่มาเข้าวัดนะก็คือเด็กเยาวชนประชาชนผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอให้มีกิจกรรมเข้ามาอยู่แล้วนะคะเข้ามาที่วัดและเมื่อท่านได้เห็นกิจกรรมผู้ที่สามารถจัดสรรงบประมาณนั้นก็ เมื่อเราได้ทำให้เห็นให้รู้ให้ทราบงบประมาณก็จะตามมาอย่างเช่นจังหวัดยโสธรนั้นบรรพชาพระภิกษุบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ได้รับจัดสรรงบประมาณบางแห่งเนี่ยถึงแสนนะ100,000 120,000 150,000บางแห่งก็ 20,000 30,000 ก็มีเช่นเดียวกันอยู่ที่ว่าทำอย่างต่อเนื่องไหม แม้แต่การบรรพชาอุปสมบทเพื่อเฉลิมพระเกียรติก็เช่นเดียวกันก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณแต่อย่างไรก็ตามนะผู้นำผู้บริหารศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นั้นเป็นพระคุณเจ้ามีศักยภาพเพียงพออยู่แล้วว่า พูดกับผู้บริหารท้องถิ่นนั้นคงไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะเพียงแต่ว่าท่านต้องการการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือไม่เท่านั้นเองนะท่านมีกำลังพอหรือไม่บางทีท่านอาจจะจัดมาแล้วปีนี้ปีต่อไป ก็พักสักหน่อยให้วัดอื่นบ้าง ในเรื่องการอภิปรายของแต่ละศูนย์นั้นนะคะก็ อยู่ในประมาณนี้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ให้กำลังใจการออกเยี่ยม ออกติดตามออกเยี่ยมนะคะยโสธรก็มีการออกติดตามนะคะมีการออกติดตามออกตรวจเยี่ยมทุกแห่งทุกศูนย์นะวัฒนธรรมจังหวัดลงติดตามด้วยตัวเองพร้อมกับ บุคลากรที่รับผิดชอบโครงการลงไป มาอยู่ที่นี่2 ปีก็ลงทั้ง2 ปีปีนี้ปีที่3ยังไม่ได้ลงนะเนื่องจากว่าภารกิจช่วงนี้เยอะมากนะคะแต่ว่าก่อนการจัดสรรงบประมาณก็คงได้มีการลงไปติดตามตรวจสอบข้อมูล แล้วรวมทั้งการสร้างแกนนำที่พูดถึงที่ท่านพูดถึงนั้น ในช่วงทางก็เน้นในเรื่องเอาเยาวชนมาร่วมเป็นแกนนำการทำงานแบบมีส่วนร่วมอาจจะพูดถึงโรงเรียนพูดถึงท้องถิ่นพูดถึงอบต.พูดถึง ภาคราชการแต่ในปีนี้นะ rebranding กระทรวงวัฒนธรรมว่าให้เอา เยาวชนกลุ่มเยาวชนซึ่งตอนนี้พัฒนาสังคมได้ตั้งสภาเด็กและเยาวชนขึ้นทุกตำบลนะนโยบายแต่อาจจะยังไม่ตั้งได้ไม่ครบแต่ว่ามีนโยบายตั้ง อาจจะมีแล้วในตำบลของท่านเพราะฉะนั้น ก็ประสานงานไปทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็นำประธานสภาเด็กและเยาวชนเข้ามาร่วมดำเนินการอันนี้คือเด็กเขาคุยภาษาเดียวกันก็น่าที่จะ นำน้ำดีเข้าไปไล่น้ำเสียได้นะ ทีนี้ในส่วนของ ทางจังหวัดนะคะนอกจากผู้บริหารต้นแบบผู้บริหารเครือข่ายได้อภิปรายในเรื่องการบริหารจัดการการประชาสัมพันธ์การสร้างแกนนำแล้วในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดนั้นก็จะพูดถึงเรื่อง การจัดการศึกษา การ ทำอย่างไรให้ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นั้นได้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นก็คือการสร้างองค์กรให้เข้มแข็งการบริหารการจัดการแล้วก็ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษก็ได้พูดถึงการ ในเรื่องกายภาพนะคะมองเข้าไปภูมิทัศน์สวยงามหรือไม่อย่างไรนะคะหน้าบ้านน่ามองลองดูว่าหน้าวัดน่ามองหรือในวัดน่ามองยโสธรก็ มีหลายวัดที่ปรับภูมิทัศน์นะโดยเฉพาะที่ทางอำเภอมหาชนะชัยบ้างนะคะเข้าไปวัดนี่ น่าชื่นใจนะปรับภูมิทัศน์สวยงามนะใบไม้แห้งๆสักใบบางแห่งก็ยังไม่มีให้เห็นนะอันนั้นคือภูมิทัศน์ภายในวัดท่านได้จัดการเรียบร้อยแล้วนะ ท่านวัฒนธรรมศรีสะเกษก็ยังได้พูดถึงเรื่ององค์ความรู้ในตัวผู้บริหารเองแต่ว่าตามที่ได้ฟังตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วก็จนวันนี้ดิฉันว่าไม่น่าเป็นห่วงสำหรับองค์ความรู้สำหรับ ผู้บริหารศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์หากท่านได้ ดำเนินงานนี้ด้วยจิตวิญญาณนะด้วยใจมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้เยาวชนเราเป็นคนดีคงไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะคะที่จะทำให้เยาวชนเราได้เป็นคนดีได้ค่ะ สำหรับท่านอาจารย์ปัญญานะดิฉันคงไม่บังอาจ สรุปการ ให้ข้อคิดข้อเสนอแนะของท่านแต่ว่า วันนี้ท่านก็ได้นำเรื่อง เข้าวัดวันอาทิตย์นะเป็นโครงการที่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแนวทางการดำเนินงานท่านได้แนะนำแล้วก็คือการร่วมการบูรณาการกิจกรรมแต่ที่สำคัญก็คือเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะใน วโรกาส 84 พรรษาของท่านเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่สำคัญยิ่งในปีมหามงคลปีนี้นะคะ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะ ในภาพรวมการจัดโครงการประชุม คณะสงฆ์ภาค 10 ในปีนี้ที่จังหวัดยโสธรเป็นเจ้าภาพ การเตรียมการต้อนรับทำอย่างเต็มที่การจัดประชุมสัมมนาหรือการดำเนินการในช่วงตั้งแต่ชั่วโมงแรกเมื่อวานจนจะถึงชั่วโมงสุดท้ายนี้ ทำด้วยความตั้งใจบุคลากรของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทุกคน เป็นทั้งฝ่ายโยธาเป็นทั้งฝ่ายวิชาการนะเดี๋ยวสักพักแต่งชุดไทยเดี๋ยวสักหน่อยจะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายแล้วนะคะเพื่อที่จะเก็บเสื่อเก็บสาดเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้นะเตรียมเต็มที่ที่จะทำงานนี้ให้สำเร็จลุล่วงแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านเขื่องคำนะที่ท่านได้ ให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็กรมการศาสนาได้ใช้สถานที่แห่งนี้ ท่านเสียสละหลายอย่างนะคะ งบประมาณไม่ต้องพูดถึงนะเตรียมการเพื่อต้อนรับท่านผู้บริหารทุกท่านและที่สำคัญก็คือ ชุมชนนะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ ทายกทายิกาของตำบลเขื่องคำมาถวายการต้อนรับถวายภัตตาหารถวายน้ำปานะทุกภาคส่วนเข้ามาทั้งหมดนะเตรียมการต้อนรับของท่านในส่วนของดิฉันสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรก็ต้องขอนมัสการขอบคุณรวมทั้งขอนมัสการขอบคุณท่านเจ้าอาวาสที่ เป็นสถานที่จำวัดของหลวงพ่อหลวงพี่ที่เข้าไปจำวัดแต่ว่า สถานที่อาจจะห่างจากที่นี่แต่ถ้าให้หลวงพ่อหลวงพี่จำวัดที่นี่ก็รู้แต่วัดบ้านเขื่องเนาะหลวงพ่อวัดตับเต่าก็ไม่รู้จักวัดบ้านตับเต่าก็ไม่รู้จักวัดบ้านขุมเงินไม่รู้จักวัดศรีสว่างมงคลไม่รู้จักหลายๆที่เพราะฉะนั้นก็ถือซะว่าเป็นการศึกษาดูงานไปเยี่ยมวัดนู้นวัดนี้บ้างนะเป็นเครือข่ายนะเผื่อมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็จะได้ติดต่อประสานงานกันดิฉันในนาม คณะทำงานในนามฝ่ายจัดประชุมก็ต้อง ขออนุญาต จบการสรุปผลการประชุมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ